ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดเลยครับ
เดี๋ยวนี้เลยค่ะ แขกรับเชิญคนต่อไปของเรานะคะ ต้องบอกว่าเป็นดาราสาวสายบุญค่ะ นี่ขนาดไปบวชที่พม่ามานะคะ เจอทั้งแดดทั้งลมมลภาวะต่างๆ แต่ผิวเนี่ยยังสวยกิ๊บเลยนะคะ เป็นใครไม่ได้ค่ะ พี่กิ๊ก มยุริญค่ะสวัสดีพี่สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
พี่กิ๊กสวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับ
พี่
ค่ะธรรมะ
สวัสดีครับ
กิ๊ก
สวัสดีจ๋า
ที่สุดอะ
ไม่หนิงพี่จะบอกว่างวดนี้พี่ไปอ่ะพี่โชคดีไงพี่มีตัวช่วยไปถ้าหนิงเห็นหน้าพี่เมื่อ5
ค่ะ
ปีที่แล้วที่พี่ไปบวชครั้งแรกอ่ะ
รอบนั้นแอบหนักนะ
รอบนั้น หนักมากกลับมา อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเพราะว่า
อ่าฮะ
มาดูกัน
ตอนนั้นคือเราไปแบบ hardcore ค่ะคือเรา
โอ้
ค่ะ
ตึงเป็นสายตึงตอนนั้นสุดโต่งไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรล้างหน้าแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวไม่มีการประทินผิวใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ทุกอย่างที่มันคิดว่าทำแบบนี้มันดีมันไม่ดีสักอย่างเอาเป็นว่าสรุปว่าคราวที่แล้วกลับมาไม่โอเคเท่าไหร่นะคะแต่พอกลับมาปุ๊บ
อืมอืม ครับ
พี่โน่เจอหน้า
ค่ะ
ก็เลยบอกว่ากิ๊กเอางี้เอาอันนี้ไปใช้แล้วกันนะ
ค่ะ
ด้วยความที่เราเห็นพี่โน่แบบเฮ้ยทำไมพี่โน่หน้าใสขนาดนี้เราก็เลยเชื่อพี่โน่เป็นคนเชื่อคนง่ายนิดนึง
ใช่
<laughs> ก็เลยลองใช้ Trylagina กระปุกนี้ค่ะต้องบอกว่า Trylagina กระปุกนี้แหละค่ะที่ทำให้กิ๊กผิวหน้ากลับมาดูดีได้เหมือนเดิม
พี่กิ๊กแสดงว่าอะไรที่มันตึงเกินไปมันก็ไม่ได้ work ถูกป่ะ
ถูกต้องคือพี่บอกเลยนะเราทำดีคิดดีพูดดีอันนี้ช่วยเรื่องใจแ
ค
ค่ะ
ต่ถ้าอยากสุขภาพผิวดีมันก็ต้องมีตัวช่วยเหมือนกันต้องบอกว่างวดนี้นะคะพี่กิ๊กไปปฏิบัติธรรมที่พม่าตอนไปบวชชีเนี่ยแอบพก
รับ
Trylagina ไปด้วย
โอ
ค่ะ
้
มีเจตนาในการช่วยดูแลผิวเวลาที่ผิวมันมีปัญหา
หนิงก็เคยไปพม่าเหมือนกันแล้วอากาศเขาจริงๆก็ไม่ได้แพ้บ้านเรานะ
อ่า
ใช่
แล้วคนชอบเข้าใจว่าบางทีการไปแบบว่าปฏิบัติธรรมอะไรเนี้ยไม่ต้องทาอะไร
แต่พอเราไม่ได้ดูแลคือมันเจ็บ
มันแสบผิวมันแสบผิว
มันแสบผิวข้างในหน้ามันบวมเลยอะค่ะ
อือหือ
ค่ะ
พี่ก็เลยต้องใช้อันเนี้ยคือนานๆใช้ทีแล้วให้มันชุ่มชื้นแล้วมันก็ชุ่มชื้นไปได้หลายวันจริงๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าช่วงที่กิ๊กเจออากาศหนาวมากๆหรือว่าหน้าแห้งมากๆเนี่ยก็ต้องขออนุญาตใช้ 12X ตัวนี้แหละค่ะช่วยทำให้หน้าดู มันทำให้ผิวมันดีขึ้น
เหมือนให้อาหารผิวหน่อย
ใช่คือทาหนึ่งครั้งมันชุ่มชื้นไปหลายวันจริงๆนะคะ ต้องเรียนคุณผู้ชมว่า Trylagina กระปุกแดงอันนี้นะคะ เราขายดีทางทีวีมากว่า 16 ปีแล้ว แล้วก็ที่สำคัญ Trylagina 12X ตัวนี้เราใช้เวลาในการพัฒนาสูตรมากว่า 5 ปี
ค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าคืออันนี้จะทำให้มีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถจะช่วยทำให้มันดูแลผิวพรรณคุณผู้ชมได้ดีมากๆ เพราะเรามีเอกลักษณ์พิเศษที่เรียกว่า 5D Matrix Colla
ครับ
ช่วยทั้งริ้วรอยแนวตั้งของคุณผู้ชมนะ อันไหน
นี่
ค่ะ
ตั้งริ้วรอยแนวตั้ง
ตั้งนะริ้วรอยแนว
ตั้ง
แล้วก็ริ้วรอยแนวนอน
ตั้งก่อนนะ
เนี่ยถ้าตั้งอย่างข้างร่องแก้มถ้า
ทั้งหมด ตรงใช่ใช่
อ่า
แนวนอนก็อย่างรอบๆหางตาอย่าง
หางตาหรือว่า
ครับ
เงี้ย
หน้าผากเนี่ยค่ะจะทำให้ริ้วรอยคุณผู้ชมทั้งแนวตั้งแนวนอน ดูดีขึ้นค่ะมีริ้วรอยที่เบาบางลงภายใน 14 วัน อันนี้ต้องบอกว่ากิ๊กไม่ได้พูดเองนะเรามีเอกสารรับรองด้วยนะคะที่สำคัญคือ Trylagina อันนี้นะคะบอกเลยว่าเข้มข้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะ
ค่ะ
กิ๊กใช้ตัวเดียวอยู่เลยนะคะหนิงขาใช้ตัวเดียวเนี่ยต้องบอกว่าใช้ชอบมากมันเหมาะกับคนที่อยากเป็นแม่ชีอย่างพี่มากเพราะว่า
อ่าฮะ
เพราะมันไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะเนอะ
คือใช้พุทธขาใช้ตัวเดียวหน้าใต้ตาลำคอ
ค่ะ
ครับ
จบเลย คือมันสะดวกมาก
พี่กิ๊กหนูจะบอกให้วันหลังนะอะไรอย่างเงี้ย เอาทินไปเลย
<laughs> โบะทั้งตัวเลยใช่ไหม
โปะไปเลยค่ะ
คือต้องบอกว่าสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆนะคะกิ๊กบอกคุณผู้ชมแล้วเหมาะจริงๆ Trylagina นี่เพราะกิ๊กอะลองมาแล้วแล้วก็ชอบมากๆหนิงรู้ไหมพี่ไปที่พม่านะตัวเนี้ยเบาบางแต่เอาอยู่พุทธ
ค่ะ
อืม
พี่มีคือต้องบอกว่าอาสาสมัครที่มาดูแลพี่เป็นสาวชาวพม่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่ะเอา Trylagina ไปใช้เพราะเรารู้สิเราใช้เองเรารู้ว่าอันเนี้ยอ่อนโยนต่อผิวอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้มีสารเคมีที่ทำให้มีอันตรายกับผิวเลยก็ลองให้เขาใช้คือเขาดีขึ้นภายใน10
อ่า ค่ะ
วันนะหนิง
โอ
อ๋อ
้
คือมันดีขึ้นแล้วก็หน้าเนื้อคือมันดูดีขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นอันนี้พี่กิ๊กบอกเลยว่าเบาบางแต่เอาอยู่ดีมากๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้พูดโคมลอยเพราะว่าประสบกับชีวิตจริงๆแล้วก็มีประสบการณ์ในการใช้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากจะทราบว่า
อ่า
Trylagina เนี่ยดีจริงหรือเปล่าอ่อนโยนเบาบางแต่เอาอยู่จริงไหมก็ต้องอยากให้เปิดใจลองใช้ Trylagina ดูนะ
อ่
อ
คะ
า
า
ใครอยากได้ Trylagina ไปใช้บอกเลยว่าวันนี้อยากให้โทรมาจองสิทธิ์ให้ทัน
พอบอกเลยว่าช่วงต้นปีแบบนี้นะเราก็ยังเขาเรียกว่าเอาใจมีโปรโมชั่นปีใหม่ให้อยู่นะคะ
ใช่
ครับ
ถูกค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณผู้ชมเตรียมโทรศัพท์ให้พร้อมค่ะโทรมาตอนนี้เลยค่ะที่1577หรือ Line
ค่ะ
@TryGinaBrand สำหรับ200สายเท่านั้นนะคะรับไปเลยเซตนี้ทั้งเซตค่ะ
ค่ะ
Trylagina 2กระปุกใหญ่แบบนี้นะคะแถมฟรีไปเลยขนาดพกพาอีก2กระปุกแล้วก็มี Glass Glow Serum นะคะต้องบอกว่าเป็นเซรั่มหน้ากระจกของเรานะคะซึ่ง 5ชิ้นนี้นะคะราคาปกติหมื่นกว่าบาทแต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง
อะฮะ
2,990 บาทเท่านั้นเซตนี้ใช้ยาวเกิน3เดือนตกเช้า15บาทเย็น15บาทเท่านั้นเองค่ะแล้ววันนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเพิ่มสายไม่ได้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
อุ๊ย
Glass Glow ของเรามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมด
อ่
ครับ
เลยค่ะ
า ซึ่งจริงๆวันนี้ค่ะทาง Trylagina ให้คุณผู้ชมแค่200สายเหมือนเดิมเท่านั้นแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาให้200สายรายการคุยแซ่บ
ค่ะ
Show จะไม่พอจะขอเพิ่มแต่วันนี้ย้ำนะคะโทรก่อนได้สิทธิ์ก่อนเพราะเป็นโปรปังรับปีใหม่เหมือนเดิมแต่เพิ่มสายไม่ได้เพราะว่าตัว Glass Glow เหลือ200แค่นั้นเลยถูกไหม
มีแค่นี้มีแค่
จำนวนจำกัด
คะมีแค่นี้
นี้
ใช่ขออนุญาตลอง
ค่ะ
Glass Glow ให้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้ดูนิดนึงนะคะคือตัวนี้มันจะเป็นเซรั่มที่เราจะทาก่อนลง
ครับ
Trylagina 12X นะคะที่จะทำให้ผิวของเรานะคะดูฉ่ำวาวแล้วก็แลดูสุขภาพดีนะคะที่เรียกว่าผิวกระจกนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยทาปุ๊บซึมลงสู่ผิวเลยแล้วเราก็ทา
อา อืม
Trylagina 12X ตามลงไปนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอยากให้เปิดใจได้รับโปรดีๆไปใช้จริงๆนะคะโทรมาตอนนี้ที่1577หรือ
ครับ
Line @Trylagina Brand สำหรับ200สายเท่านั้นค่ะรับไปเลย Trylagina นี่เลย2กระปุกใหญ่แบบนี้แถมขนาดพกพาอีก2กระปุกแล้วก็เซรั่ม
ค่ะ
Glass Glow ของเรานะคะฟรีไปเลยอีก1ขวดนะคะ5ชิ้นนี้ราคาเพียง 2,990 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ แต่ว่าในสิทธิ์200สายเนี่ยนะคะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า สามารถโทรล็อกสิทธิ์ได้ก่อนถูกไหมคะใครโทรก่อนได้ก่อนไม่ว่าจะเป็น
ถูก
จ่ายปลายทางเลยหรือเก็บเงินเลยหรือส่งฟรีหรือจะรูดบัตรหรือว่าจะจองสิทธิ์ก่อนให้โทรล็อกสิทธิ์เอาไว้ก่อนนะ
อืม
เพราะว่าเรามีของจำนวนจำกัดแต่คุณผู้ชมค่ะเรื่องเงินตอนนี้บอกเลยยังไม่ต้องพูดถึงขอแค่โทรมาจองสิทธิ์ให้ทัน
ครับ
ค่ะ
ที่1577นะคะและคุณผู้ชมลองคิดดูนะคะกิ๊กไปบวชพม่ากลับมางวดนี้นะกว่าจะมาเจอคุณผู้ชมงวดนี้มันก็หลายเดือนเหมือนกันเนาะแต่พอกลับมาบอกเลยว่าพรีเซนเตอร์ของเรายังอยู่ครบทุกคน
ค่ะ
นี่
ต้องบอกว่าถ้าไม่ดีจริงนะพวกเราไม่กล้าออกมาพูดแต่พวกเราทุกคนนะคะใช้ Trylagina จริงๆแล้วก็รัก Trylagina มากๆค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสดูแลผิวไปด้วยกันนะคะขออนุญาตย้ำโปรรอบสุดท้ายนะคะโทรมาตอนนี้ที่1577หรือ
ครับ ครับ
Line @Trylagina Brand วันนี้รับไปเลยนะคะ Trylagina 2กระปุกใหญ่แบบนี้พร้อมขนาดพกพาอีก2กระปุกแล้วก็
ค่ะ
เซรั่มกลาสโกของเราอีก1ขวดทั้งเซตนี้ราคาเต็ม10,000กว่าบาทแต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้น
อืม
เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศรูดบัตรได้เก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะโทรมาตอนนี้ที่1577นะคะขออนุญาตฝากคำขวัญสักนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
ว่าไงคะพี่กิ๊ก
ทำดีคิดดีพูดดีทำให้ใจสวยแต่ถ้าอยากผิวสวยต้องใช้ Trylagina ค่ะ
โอ้โห ชอบคำขวัญมาก
เดี๋ยว
คุณผู้ชม
พูดอย่างนี้คะ
ตอนนี้เหลือไม่ถึง 50สายใช่ไหม
อัปเดตเท่าไหร่ ไม่ถึง50สายคือรายการเราไปเร็วมากนะ
วันนี้ไม่เพิ่มสายด้วยนะ 200ชุดคือหมดแล้วหมดเลยนะ
ไม่มีการเพิ่มค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้น confirm ว่าถ้าไม่ดีจริงนะไม่กล้าออกมาพูดว่าใช้ Trylagina เพราะว่ากิ๊กไม่กล้าพูดอะไรที่มันผิดศีลมันมุสามันบาปกับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกคุณผู้ชมค่ะ5ชิ้นนี้นะ
ค่ะ มุสาแหละ เข้าใจเลยค่ะ
Trylagina 2กระปุกใหญ่แบบนี้พร้อมขนาดพกพาอีก2กระปุกนะคะแล้วก็เซรั่มกลาสโกของเราทั้งเซตนี้ราคาเพียง 2,990 บาทเท่านั้นนะคะเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศรูดบัตรได้เก็บเงินปลายทางก็ได้ด้วยนะคะโทรมาจองสิทธิ์ให้ทันวันนี้ที่1577นะคะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะย้ำนะคะว่าตะกี้นี้เหลือไม่ถึง50สายแล้วนะใครกำลังตัดสินใจอยู่รีบนิดนึงเพราะว่ากราสโกเนี่ยตัวนี้นะคะหมดแล้วหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผมย้ำโปรกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับนะฮะวันนี้นะฮะโทร1577นะครับหรือว่า
ค่ะ
Line @Trylagina Brand ก็ได้นะครับวันนี้นะครับนี่พี่กิ๊กจัดเซตใหญ่ให้นี่เลยนะครับนี่กระปุกให่ญ่2นะครับแถมพกพาอีก2นะครับแล้วก็เซรั่มอีก1นะครับปกติ5ชิ้นนี่คือ
นี
10,400 วันนี้ไม่ต้องจ่ายนะครับพี่กิ๊กบอกว่าเอาไปเลย 2,990 บาท
ใช่ค่ะ
200 ชุดเท่านั้น
200 ชุดเท่านั้นคือเราพูดไปแง่หนึ่งว่านะอัปเดตล่าสุดน่าจะเหลือไม่ถึง10ชุดแล้วใคร
ใช่ค่ะ
ครับ
จะได้10ชุดสุดท้ายรีบตัดสินใจเลยนะคะโทรจองสิทธิ์ก่อนได้เลยนะคะ
ค่ะ
ที่ 1577หรือว่า Line แอด Trylagina ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่กิ๊กมยุริญมากๆเลยนะคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบั
ขอบพระคุณนะคะพี่กิ๊ก
บ
คุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ